ฮัลโหลน้องฮัลโหล เดียว
ครับพี่ครับพี่
โอ้เดือดกันจัดเลยน้อง
โอ้เดือดพี่ผมข้างกันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
พี่เกตครับพี่เกตมีเพลงขายไหมครับ
แหลกกันเนี่ย
โอ้ยเพน ไม่มีเลยน้อง
ตอน
พี่มีอยู่30 อันอะว่าไงครับน้อง
เล้าในดอกไปเฉยพี่เล้ากันแล้วทีเนี้ยเขาร้อนแล้วก็บัฟพวกผมเละเลยผมก็เลยออกมาก็ใส่กันเลย
อ๋อ
แต่ว่าคนพวกผมอะมันไม่อันนี้พี่มัน
ไม่อยู่
ใช่ใช่มันไม่อยู่3-4 คน
อันนี้คือ
ก็เลย
ฟัดกันต่อเลยป่ะน่ะ
ใส่ต่อดิพี่เนี่ยเซตของอะ
โอเคน้องที่ไหนนะเดี๋ยวพี่ขอมาเป็นโซ่ๆน้อง
เขาเซตอยู่เลเวลล่างอะผมไม่มั่นใจอะพี่รอดูก็ได้ครับ
1439
เอาแน่
เอาไม่เยอะ
แต่ไม่รู้ว่าไหวไหมแต่เขาเต็มบบเลยนะเขากักบนรถกักอะไรออกไปเลยนะ
มันมีกฎป่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอ
แต่ผมว่ามันยังไม่มีปืนอ่ะมันต้องชนอย่างเดียวได้อย่างเดียวไม่รู้อ่ะแต่ว่ายังไม่ขึ้น story ก็น่าจะขึ้นรถไม่ได้ไหมพี่ได้แค่ห้ามเคลื่อนย้ายศพอ่ะ
ต้องลองถาม
ถ้ายังแต่ถ้าขึ้นสภาน่าจะเอาขึ้นรถได้ถ้าเป็น story แล้วตอนนี้มันแค่ตีกันทิ้งเฉยๆ
มันเอาศพทิ้งแบบ
พี่
เหมือนแพทปืนเลยอ่ะพี่
นี่ไงพี่เล็กอยู่เนี่ย
มันเอาไปทิ้งหนองซานอ่ะ
หนองฟานเลยเหรอ
อะไรอ่ะลุง
เมื่อกี้เห็นแล้วเดือดกันจัดเลยอ่ะโห
ตอนอย่างนานอ่ะแม่ชุบเพื่อนไม่ได้เลย
ไฟกันเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ไอยูไปเคนเหลืองไอยูไปเคนเหลืองไงดิ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ กองก็อยู่กองนั้นแหละอยู่ในตีนหมออ่ะ
ตอนอย่างนานอ่ะ
รีของไปรีเพนชีวิตเดียวไอ้เหี้ยแม่งเอากูไปโคตรไก่เลย
แต่จริงๆมันก็ไม่น่าเอาศพขึ้นได้เนาะก็อย่างที่บอกมันเป็นไอ้นี่กันอยู่เนาะ
ใช่แต่ถ้าเป็น story น่าจะได้พี่
มันกักได้ปกติแต่แบบว่าไม่สมควรเอาขึ้นรถไปขนาดนั้นอ่ะ
ไม่อายุมันยังไม่เป็น story มันยังกักไม่ได้มันเคลื่อนย้ายศพไม่ได้ แต่ถ้าขึ้นสภาปุ๊บอ่ะมันจะเคลื่อนย้ายได้เอาขึ้นรถได้ แต่ไม่เป็นไรเราแค่ไม่ชอบแบบมันผิดกฎแบบไหนเราแค่ไม่เล่นแบบนั้นไงพี่พวกผมอ่ะก็เล่นปกติแหละ เขาจะกัดก็ไม่เป็นไร
โอเคใส่ต่อเลยโอ้โหไปก่อรอแล้วเนี่ย
พี่เข้าใจอยู่พี่เกตไม่ต้องเป็นห่วง
ลุงมันตั้งมาโคนในนี้
ผมอยู่กับพี่บอลมาก่อนพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเข้าใจอยู่ ตามภาษา story อะพี่มา
โอเคสู้ๆครับเดียว
ครับพี่เกตขอบคุณครับ
ครับ
มาดิขึ้นมาพี่หนูความซิ่ง
ลุงไอ้นี่อะไร
เจเราไปเขาเดือดกันเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเรากัน
ไปไหนพี่
มีของบ้างมีของไหมมีของไหม
มี
เต็มไหม
เต็มพี่ขาดเพนต้องไปครับ
พี่เหรอ แต่พี่มีอยู่ อุ้ยโทษครับอุ้ยโทษครับ เขาจะไปห่วงกันต่อแล้ววะ